ท่านประธานที่เคารพ ผมครูมานิต สังข์พุ่ม สมาชิกรัฐสภา ซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนจากจังหวัดสุรินทร์ วันนี้ก็ ชื่นชมท่านประธานจริงๆ ผมเป็นผู้แทนมาก็ไม่เคยเห็นในสภาหรือรัฐสภา ที่หารือกันเพราะวันนี้ผมเองก็สับสนนะครับว่าเป็นการหารือหรือว่าเป็นการ ที่จะลงมติกัน ที่ชมเชยเพราะว่า เห็นได้ชัดว่าท่านประธานนั้นเป็นนักประชาธิปไตย ตัวจริงที่เหลืออยู่ ในบ้านเมือง ที่ให้โอกาส กับคนเจ็ดแปดร้อยคนเนี่ย ได้แสดงหลังจากที่ อำนาจที่เรามีจริงๆ หน้าที่ที่เรามีจริงๆเรากลับไม่ใช้ เราโยนไปให้ ศาลรัฐธรรมนูญ ผมไม่ก้าวล่วงไปนะครับ เดี๋ยวจะเจอการละเมิดอำนาจศาล แต่ในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านประธานที่เคารพครับผมมาจากการเลือกตั้ง จากจังหวัดสุรินทร์ มาสี่ห้าสมัย ผมบอกพี่น้องประชาชนมาตลอดว่าหน้าที่หลักของผมนั้นมาอยู่ในสภาหรือรัฐสภาผมมีหน้าที่อยู่สามอย่าง หน้าที่อย่างที่หนึ่งก็คือนำปัญหา ความทุกข์ยากความลำบากของพี่น้องประชาชนเนี่ยมาบอกให้กับผู้มีอำนาจในสภา ฟัง วันที่มีโอกาสนำเสนอไม่ว่าจะเป็นการหารือ หรือตั้งญัตติหรือกระทู้สด อันที่สองท่านประธานครับมาตรวจสอบควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน ของฝ่ายบริหารก็คือรัฐบาลผมก็ได้ทำหน้าที่เมื่อคราวอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรี ข้อที่สามที่เป็นหน้าที่หลักก็คือในการแก้ไขกฎหมาย เสนอกฎหมาย เพื่อความดำรงอยู่ นำความผาสุกมาให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย ไม่ใช่เฉพาะเขตเลือกตั้งของผมทั้งประเทศ กลับมาที่เรื่องของ รัฐธรรมนูญที่เราอภิปรายกันมาตั้งแต่เช้า จนกระทั่งถึงวันนี้นั้น ผมเคยกราบเรียนท่านประธานและก็ท่านประธานก็ ติงผมในบางคำพูดถ้าท่านประธานจำได้ เมื่อข่าววันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าผมบอกท่านประธานที่เคารพ เรื่องนี้ท่านประธานก็ดูเสมือนว่าขุดบ่อล่อปลา ถามว่าทำไมที่ผมพูดเช่นนั้นวันนั้น ผมบอกว่าท่านประธานที่เคารพครับท่านประธานตั้งข้อสังเกตเหมือนผมไหม ในชั้นกรรมาธิการของการแก้ไขมาตราสองห้าหกเนี่ย ฝ่ายรัฐบาลซึ่งเสนอญัตติไปเหมือนกัน ให้ตั้งสสล หนึ่งร้อยห้าสิบคน แล้วก็ให้มาจากการเลือกสรรหาอีกห้าสิบคน แต่ฝ่ายค้านของพวกผมที่นำโดยท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์เนี่ย เสนอการเลือกตั้งสสรไปสองร้อยคน มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ที่ในชั้นกรรมาธิการยอมกันง่ายๆ แล้วให้มีการเลือกตั้งสองร้อยคน ผมบอกแล้วว่าไม่วันใดก็วันหนึ่ง ไม่โอกาสใดก็โอกาสหนึ่ง มันจะเจอคำว่าต้องหยุดและชะลอ ผมเข้าใจครับ ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ดีไซน์ หรือออกแบบมาเพื่อใคร แต่ท่านประธานที่เคารพครับ ผมอยากเห็นความสงสาร ของประเทศ จากคนที่มีอำนาจทั้งหลาย ผมอาจจะอภิปราย ซ้ำๆเดิมๆ มันพอให้โอกาสกับบ้านเมือง ไม่ว่าจะเรื่องการเมืองสังคมเศรษฐกิจ ให้โอกาสกับบ้านเมืองคืนความสุขกับบ้านเมืองอย่างจริงจังในการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญ เพราะเราต้องยอมรับว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญนั้นเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ ปัญหาเศรษฐกิจปัญหาการเมืองปัญหาสังคมทุกปัญหาปัญหาการศึกษาแม้แต่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็อยู่ในเล่มนี้ทั้งหมด เราเห็นปัญหากันมาชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธรรมาค้าขายไม่ว่าจะเป็นของเรื่องงบประมาณมันติดขัดไปทั้งหมด โดยเฉพาะปัญหาการเลือกตั้ง เพราะปัญหาการเลือกตั้งมันมาสู่ของการ อำนาจ ชนะแพ้ไม่รู้ แต่กูพวกมากกว่า ได้เป็นผู้มีอำนาจขอถอนคำว่ากูครับ ท่านประธานครับ ที่ผมทรงความแปลกไว้เนี่ย ผมก็ดีใจฮะ เวลาเขาจะฉีกรัฐธรรมนูญท่านประธานเห็นไหมก็ใช้เวลาสองชั่วโมงเอง ปิดประตู ที่หอประชุม สุทธิสาร ของกองทัพบกฉีกเลย แต่เวลาเราจะยกร่างเราจะแก้ปัญหากับบ้านเมืองเนี่ย ตั้งแต่ปีหกหนึ่ง หกสองมาถึงวันนี้ ศึกษาแล้ว ร่างแล้ว พิจารณาแล้ว ท้ายที่สุด ก็เจอ บรรยากาศแบบนี้ที่เป็นกำกวมเหมือนกับที่ท่านประธานได้เรียนตอนเช้าผมเห็นใจท่านประธานนะ เพราะวันแรก ที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินมาท่านประธานบอกว่ายังไงก็โหวต พอวันหลัง ได้อ่านในรายละเอียด ก็ทำให้สับสน แต่ที่จริงผมคิดว่าคนเจ็ดกว่าร้อยกว่าคนที่เราได้รับฉันทานุมัติ ให้มาเป็นตัวแทนประชาชนตรงนี้ มันเป็นเรื่องใหญ่และมันเป็นเรื่องศักดิ์ศรี เพราะประเทศไทยนี่มีฝ่ายอยู่สามฝ่ายท่านประธานเป็นประมุข ของฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายตุลาการก็ศาลฝ่ายบริหารก็นายก ความยิ่งใหญ่ของเราอำนาจของเราหน้าที่ของเราเนี่ย เราสามารถนำความผาสุกมาให้กับประชาชนได้ แต่เราสกัดไปหมด ผมไม่ว่า พี่น้องซีกสว ที่มาเป็นท่านก็มาตามรัฐธรรมนูญ ผมไม่ว่าหรอกครับเรื่องนี้เป็นความชอบธรรมของท่าน พวกเราสส ก็มาจากทั้งการเลือกตั้งโดยตรงก็คือผู้แทนเขตทั้งระบบบัญชีรายชื่อก็ไม่ว่ากันเพราะรัฐธรรมนูญรองรับ แต่วันนี้ทุกคนรู้ ทุกคนเห็น ว่าปัญหาของประเทศเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆเราอยู่ กันอีกไม่นานนี่ผมย้ำเหมือนกับคุณหมอชลน่านศรีแก้วพูดตอนเช้า ว่ายังไงไม่นานเราก็อำลาปาจาก ถามว่าทำไมเราไม่ทำเป็นประวัติศาสตร์ ของชีวิตว่าวันหนึ่งเนี่ยเราได้แก้ ปัญหาของประเทศ เราคืนความสุขให้ แล้วปัญหาในวันข้างหน้า ก็จะลดน้อยถอยลง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจหรือปัญหาที่มันจะเกิดในวันข้างหน้า วันนี้ ถ้าเราคืนกลับไปหรือเราถอนออกไปผมคิดว่า จบกันครับ จริงๆแล้วนี่ท่านประธานที่เคารพครับ ผมไม่ได้เคยเสนอให้ไปลิดรอนสิทธิของสวในการเลือกตั้งท่านนายกรัฐมนตรีเลือกเถอะครับ เลือกอีกสักหนึ่งสมัยก็ได้ครับ แต่มาช่วยแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้เป็นประชาธิปไตยเพื่อมอบ ให้กับคนในวันหน้า เป็นการแก้ปัญหาให้ ผมยังยืนยันครับที่จะสนับสนุนสิ่งที่คุณหมอชลน่านศรีแก้วเสนอไว้ตอนเช้าผมไม่รู้ว่าเป็นญัตติหรือว่าจะมาโหวตกันหรือเปล่าว่าเราจะต้องเดินหน้า ในการทำให้มันเป็นวาระสามตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ ผมเชื่อและผมก็อ่านนะครับท่านประธานไม่ใช่ว่าผมไม่มีสมองในการอ่านที่ศาลรัฐธรรมนูญตีความมา แต่โจทย์ที่ถามศาลรัฐธรรมนูญน่ะว่าถ้าแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญทั้งฉบับแน่นอนศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องตอบมาอย่างนี้เลยครับ ในเรื่องของการทำประชามติสองครั้งเขาก็เขียนชัดแต่เราก็มาพูด บางท่านก็ตะแบงไปสามครั้งสี่ครั้ง สงสารประเทศไทยครับท่านประธานครับวันนี้บอบช้ำ คนที่มีอำนาจอยู่ก็อยู่กันนานแล้วครับ วันนี้ก็คืนเขาเถอะครับผมก็ท้ายที่สุดก็ขอกราบขอบพระคุณ ท่านประธานครับที่ให้โอกาสผม แล้วก็ดีใจครับในการอภิปรายครั้งนี้มีท่านประธาน ซึ่งเป็นนักประชาธิปไตยที่ให้โอกาสกับพวกเราได้มาแสดงความคิดเห็นเพื่อนำ ข้อมูลทั้งหลายที่ท่านประธานจะตัดสินใจหรือมาพิจารณา กันใน วันนี้หรือวันพรุ่งนี้ขอกราบขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครูมานิตครับ